สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ยืนอยู่ในสวนอินทผลัมครับบอกได้เลยว่าเขียวๆสวยๆงามๆอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มองไปเห็นการติดผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมพัฒนายุทธชิมพาลีนะครับ สวนอินทผลัมชิมพาลีครับ อยู่ที่บ้านหนองชุมแสงนะครับ ตำบลท่าไม้ลวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีครับผม
อ่าฉิมพาลี
ชิมพาลีครับ
เอ่อทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่ครับ
จำนวนต้น หนึ่งร้อย ต้นนะครับ พื้นที่ประมาณ สามไร่ครับ
หนึ่งร้อยต้นสามไร่นะครับแล้วที่เราเห็นนี่ต้นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สองปีกับห้าเดือนครับ
สองปีกับห้าเดือน
ครับผม
อ่าปีที่แล้วได้เก็บผลผลิตไหม
ไม่ได้เก็บเลยครับ ตัดทิ้งหมดเลย
อ่ามันยังไม่ได้อายุมันเนาะ
ครับ ต้นมันเล็ก
และแน่นอนครับปีนี้สองปีครึ่ง
ครับ
นะครับผลผลิตมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ผสมเกสรเองหรือเปล่าเนี่ย
ผสมเองครับผม
ผสมเองเลยนะ
ใช่
นะครับปีนี้มันความสมบูรณ์ความดกเป็นไงฮะ
ดกมากครับ ดกออกทุก ทุกซอกใบ ซอก ซอกใบเลยนะ แล้วก็
อืม
ดกจนต้องตัดทิ้งอ่ะ
แต่จริงเนาะก็ต้องไว้ในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ
ต้องตัดทิ้ง ครับผม
นะครับอ่าแน่นอนครับการดูแลอินทผลัมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีการใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่อะไรยังไงบ้างครับมีการดูแลยังไงฮะ
ก็ดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำตามปกตินะครับ ตามสูตรที่ทางบริษัทแนะนำมา แล้วก็เสริมด้วยฮอร์โมน โฟร์ทรี
ครับ
ครับผมกับแบ็คครับ
อ่านะครับฉีดบ่อยไหมครับ
ฉีด เจ็ดวันครั้งครับผม
เจ็ดวันครั้ง
ครับ
ทุกครั้งที่ฉีดเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ยอด ยอดใบมันเนี่ย ยอดทางที่แตกมาใหม่เนี่ย
อืม
มันแตกไวกว่าเดิมครับ
อืม
แล้วใบก็จะเขียวขึ้นครับ
อืมคือเราเห็นพัฒนาการความสมบูรณ์เขาเป็นระยะระยะเลย
ครับผม
อ่านะครับเอา โฟร์ทรี มาใช้เนี่ยคิดว่าถูกหรือแพง
ไม่แพงครับ ผมว่าถูกครับ
อืมไม่ได้เป็นการเพิ่มต้นทุนอะไรมาก
ไม่มากครับ เพราะว่าซองหนึ่งใช้ได้เยอะครับ
เออคือซองหนึ่งใช้ได้หลายครั้ง
ใช้ได้หลายครั้ง ใช้ได้หลายครั้ง
<laughs> นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยใช้มานานหรือยัง
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ครับผม
หมดสักกล่องนึงหรือยังเนี่ย
หมดไปกล่องกว่าๆเองครับ
กล่องกว่าเอง
ใช่
โอ้โหถูกมากเลย
ขนาดฉีดทุกเจ็ดวันนะเนี่ย
ใช่ไหมโอ้
<chuckles>
นะครับถือว่าเอ่อเอา โฟร์ทรี เอาฮอร์โมนมาเสริมเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเงินอะไรมากเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่านะครับแล้วก็ของพี่ก็ไม่ได้มีปริมาณแบบเยอะเนาะก็ร้อยต้นกำลังพอเหมาะในการดูแล
ครับ
แต่แน่นอนครับปีนี้กำลังจะเป็นเงินเป็นทองให้เรานะครับความพึงพอใจของลักษณะต้นกับผลผลิตดอกออกผลณตอนนี้เป็นยังไงฮะ
พอใจมากครับ เพราะว่าออกทุกต้นนะครับ แล้วก็ออกเยอะทุกต้น
อืม อืม
แล้วเยอะจนต้องตัดทิ้ง มันเอาไว้ทั้งหมดไม่ไหว
อืม
มันเยอะเกินไป
อ่าโอเคเนาะ
พอใจมากครับ
พอใจมากเนาะอย่างนี้ใช้ต่อไปไหมฮะ
ครับ ใช้ต่อครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับนะนะครับที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เคมีด้วยเนาะ
ครับ
นะครับ มันก็ไม่ได้เหม็นมีอะไรที่จะต้องปกปิดอันตรงอันตรายนะครับนะครับเป็นสารอินทรีย์โอเค
ครับ
วันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณสวนชิมพีมากครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ